อ่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาดูสูตรคู่คี่นะคะ หลักสิบบน งวดนี้จะมาเลขคู่หรือเลขคี่นะคะ เอฟ ซี เรามาดูกันนะคะ โซนที่เอามาตั้งนะคะ หลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะเอามาตั้งตรงนี้นะ แล้วก็หลักแสนหลักหมื่นหลักพันของงวดนี้นะคะสองงวดนี้นะเอามาตั้งนะคะ อันนี้ก็เช่นกันนะคะเหมือนกันนะคะ เอามาบวกกันเลยนะคะ เจ็ดบวกเก้านะคะก็เป็นหกค่ะ บวกสี่อีกทีนะคะก็เป็นศูนย์นะคะ อันนี้ศูนย์บวกกันสองครั้งก็เป็นศูนย์ค่ะ บวกเจ็ดก็เป็นเจ็ดค่ะ เอาเจ็ดบวกเก้านะคะก็เป็นหกค่ะ บวกสี่อีกทีนะคะก็ยังเป็นศูนย์นะคะ อันนี้ เช็คมางวดที่สองค่ะ เอาเก้านี้บวกสองเป็นหนึ่งค่ะ เอาหนึ่งมาบวกสี่นะคะเป็นห้าค่ะ แล้วตัวที่สองเอาสี่บวกกันสองครั้งเป็นแปดค่ะ เอาแปดมาบวกเก้านะคะก็เป็นเจ็ดค่ะ เอาเจ็ดบวกสองอีกทีนะคะก็เป็นเก้าค่ะ เอาเก้ามาบวกสี่นะคะก็เป็นสามนะคะ ก็ยังเป็นเลขคี่นะคะ มาดูอีกงวดที่สามนะคะ เอาห้านี้มาบวกแปดนะคะก็เป็นสามค่ะสามบวกหนึ่งเป็นสี่นะคะ อันนี้เลขคู่นะคะ ส่วนตัวที่สองนะคะ เอาสี่บวกสี่เป็นแปดค่ะแปดบวกห้าเป็นสามนะคะ เอาสามมาบวกแปดเป็นหนึ่งค่ะ บวกหนึ่งอีกทีนะคะก็เป็นสองนะคะ ก็ยังเป็นเลขคู่นะคะ เอฟ ซี นะ เอาหนึ่งบวกเก้านะคะ บวกเก้าอีกทีนะคะก็เป็นเก้าค่ะ อันนี้เลขคี่นะคะหนึ่งบวกหนึ่งนะคะ ก็เป็นสองค่ะสองบวกหนึ่งเป็นสามเอาสามมาบวกเก้าเป็นสองค่ะ เอาสองมาบวก เก้าอีกทีนะคะ ก็เป็นเลขคี่ค่ะ ก็เป็นหนึ่งนะคะ อ่าอันนี้ก็ยังเอาอยู่นะคะ อ่า งวดที่ห้านี้เอาสี่ มาบวกห้าเป็นเก้าบวกศูนย์ก็ยังเป็นเก้านะคะ อันนี้ผิดนะคะ สูตรนี้นะคะ แล้วก็เก้าบวกเก้าเป็นแปดค่ะแปดมาบวกสี่นะคะ ก็เป็นสิบสองเอาสองมาบวกห้านะคะก็เป็นเจ็ดค่ะบวกศูนย์อีกทีเป็นเจ็ดนะคะก็ผิดทั้งสองเลยค่ะงวดนี้นะคะงวดนี้ผิดนะคะ เอฟ ซี ที่หกนี้จะกลับมาเข้าหรือเปล่านะคะเอาหกบวกศูนย์บวกเจ็ดนะคะ ก็ลงท้ายเลขสามนะคะ แล้วก็เอาศูนย์บวกศูนย์บวกหกนะคะก็เป็นหกบวกศูนย์บวกเจ็ดนะคะก็เป็นสามเช่นกันนะคะงวดนี้กลับมา เอาอยู่นะคะ เอฟ ซี มาดูงวดที่เจ็ดค่ะ เอาสี่มาบวกแปดเป็นสิบสองนะคะเอาสองมาบวกเจ็ดเป็นเก้าค่ะ อ่าแล้วก็เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่ค่ะเอามาบวกสี่อีกทีนะคะก็เป็นแปดค่ะแล้วก็บวกแปดอีกทีนะคะก็เป็นสิบหกค่ะเอาหกมามาบวกเจ็ดนะคะ ก็เป็นสามค่ะ อ่าอันนี้เลขคี่นะคะ เลขคี่อันนี้เอาอยู่นะคะเอาหกมาบวกศูนย์บวกห้านะคะก็เป็นหนึ่งค่ะ อ่า แล้วก็เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่บวกหกเป็นศูนย์นะคะบวกศูนย์บวกห้านะคะก็เป็นห้าก็ยังเป็นเลขคี่นะคะอันนี้กลับมา เอาอยู่นะคะ เอฟ ซี อ่า มาดูงวดที่เก้านะคะที่เพิ่งออกไปนะคะ เอาเก้านี้มาบวกสามนะคะก็เป็นสิบสองค่ะเอาสองมาบวกสี่เป็นหกค่ะ งวดนี้ก็ เอาอยู่นะคะที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ห้าบวกห้าก็เป็นศูนย์ค่ะบวกเก้าก็เป็นเก้าค่ะเอาเก้ามาบวกสามเป็นสิบสองค่ะเอาสองมาบวกสี่นะคะเป็นหกค่ะ อันนี้มา เลขคู่เช่นกันนะคะ มาดูกันงวดที่จะออกนี้นะคะ เอฟ ซี หลักแสนหลักหมื่นหลักพันของงวดนี้นะคะที่เรามาตั้งนะแล้วก็แสนหมื่นพันของงวดที่เพิ่งออกไปนะคะเอามาตั้งนะคะ อันนี้ก็อันนี้ก็เช่นกันนะคะเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี กันต่อเลยนะคะงวดที่จะออกนี้นะคะเอา ห้ามาบวกสี่เป็นเก้าค่ะเอาเก้ามาบวก ห้าอีกทีนะคะ ก็เป็นสี่ค่ะ แล้วมา ตัวนี้ค่ะสี่บวกสี่เป็นแปดค่ะเอาแปดมาบวกห้านะคะก็ลงท้ายเลขสามค่ะเอาสามมาบวกสี่เป็นเจ็ดค่ะเอาเจ็ดมาบวกห้านะคะก็เป็นสองค่ะ อ่างวดนี้เลขคู่นะคะหลักสิบนะคะ เอฟ ซี เนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาจะมาเลขคู่นะคะ เอฟ ซี เราก็ อย่าไปไว้ใจเกินไปนะคะอันนี้เราก็คำนวณตามสูตรเท่านั้นนะคะที่เขาเคยเข้าแต่ว่าเขาก็เคยหลุดไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ อ่าถ้าสมมุติว่าจะมาหลักสิบบนนะคะเราก็เนี่ยประมาณห้าตัวเอาสองตัวนี้เป็นตัวตัวเด่นก็แล้วกันนะคะหลักสิบบนนะไม่รู้ว่าจะมาตามนี้หรือเปล่านะคะตามสูตรนี้เขาก็อ่าประมาณนี้นะคะ อ่างวดนี้เลขคู่นะคะเขาก็ยังมาเลขคู่อยู่นะคะอ่างวดที่สองก็ยังมาอยู่งวดที่สามก็ยังมาตามตามสูตรนะคะงวดที่สี่ก็ยังมาตามสูตรแต่ว่างวดที่ห้านี้เขาหลุดไปนะคะงวดที่หก งวดที่เจ็ดงวดที่แปดงวดที่เก้านะคะก็ยังมามาตามสูตรนะแต่ถ้างวดนี้พี่ช้างคิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะคะเออเราก็เอาติดติดไว้บ้างนะคะก็แล้วแต่ เอฟ ซี ชอบก็ลองตามดูอันนี้เอามาลงเป็นงวดแรกนะคะเป็นสูตรใหม่นะคะ เอฟ ซี นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี เก่าและใหม่นะคะเข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงขอให้ปังเลยนะคะอ่ะสวัสดีค่ะ